งวดเข้ามาแล้วนะครับกับการถอดถอนอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ก็จะมีการประชุมนัดแรกของสปช.ขออภัยครับของสนช.เพื่อที่จะกำหนดวาระการแถลงของผู้ถูกกล่าวหาแล้วก็ผู้ร้องในฐานะที่ยื่นคำร้องเข้ามาก็คือปปช.นะครับวันนี้ทีมทนายความของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะขอเอกสารตามข้อบังคับการประชุมของสนช.ข้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ก่อนที่จะมีการนัดประชุมอย่างเป็นทางการทีมทนายคุณยิ่งลักษณ์นะครับคุณนรวิชญ์ หล้าแหล่งก็บอกว่าเพื่อให้การพิจารณาถอดถอนเป็นไปอย่างถูกต้องเป็นธรรมยืนยันว่าการยื่นหลักฐานต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นการประวิงเวลาในการดำเนินคดีแต่เพื่อความเป็นธรรมซึ่งการยื่นเอกสารเพิ่มเติมไม่ใช่หลักฐานใหม่แต่เป็นเอกสารที่ปปช.รับรองอยู่ในรายงานไต่สวนอยู่แล้วแต่ไม่ได้นำเข้าสู่การพิจารณาของกรรมการปปช.เพราะฉะนั้นเชื่อว่าหากมีการตรวจสอบรายงานของปปช.ที่มีการกล่าวหาคุณยิ่งลักษณ์แล้วจะพบว่าไม่มีข้อพิจารณาหรือข้อวินิจฉัยใดๆเกี่ยวกับเอกสารของผู้ถูกกล่าวหาเลยก็เลยไปยื่นขอความเป็นธรรมกับสนช.เพิ่มเติมในวันนี้ก่อนที่จะมีการประชุมนัดแรก ยี่สิบแปด แล้วก็ลงมติถอดถอน ยี่สิบห้า ธันวาคม
ค่ะ
นะครับ